สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเกตค่ะ ทีตาภัคพุทธิพันธ์ Category Head E-commerce นะคะ คอร์สที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของ Customer Success กับการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาวนะคะ พอฟังคำนี้หลาย ๆ คนอาจจะมีคำถามว่าทำไมต้อง Customer Success นะคะ ในคอร์สเนี้ยค่ะ เราจะมาคุยกันก่อนว่า Customer Success คืออะไร แล้วก็ Customer Success ดียังไงคำว่าดียังไงเนี่ย หลาย ๆ คนอาจจะมีความสงสัยว่า เอ๊ะ Customer Success เนี่ยมันเหมาะกับ Customer Service หรือเปล่านะ จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะคะ Customer Success อะค่ะสามารถใช้ได้กับทุกหน่วยงานในองค์กรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องการจะลดต้นทุน เอ๊ะ เกี่ยวอะไรกัน หลาย ๆ ท่านอาจจะทราบอยู่แล้วนะคะว่าการหาลูกค้าใหม่อะค่ะ เราค่อนข้างใช้ต้นทุนมากนะคะ ในการจะได้ลูกค้ามาสักหนึ่งคน ฉะนั้นนะคะ Customer Success เนี่ยก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้าที่เรามีอยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับทีมขายนะคะ ให้เราปิดการขายได้ด้วย เอ๊ะ หมดเท่านี้หรือเปล่า จริงๆแล้วค่ะ นอกจาก Customer Success จะสามารถใช้กับเจ้าของธุรกิจได้แล้ว จริงๆ กับทีมขายนะคะ อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าสามารถใช้ปิดการขายได้ด้วย สามารถใช้สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ด้วย เราก็ยังสามารถใช้กับทีมการตลาดนะคะ ทาง Marketing เองอะค่ะที่ต้องทำความเข้าใจในลูกค้าระยะยาวในเชิงลึกนะคะ ก็จะสามารถใช้ Customer Success ไปประยุกต์ใช้ได้ด้วย นอกเหนือจากนั้นนะคะ จริงๆ Customer Success เนี่ยก็จะสามารถใช้ในการวัด เค พี ไอ ของบริษัท หรือว่าใช้การทำ metric ต่างๆ ในหน่วยงานได้ด้วยเหมือนกัน จริงๆ คอร์สนี้ไม่ได้จบเท่านั้นนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะไปลง detail กันใน Customer Success นะคะ เราจะพาผู้เรียนนะคะ ไปรู้จักกับธุรกิจโมเดลนะคะ ในธุรกิจโมเดลเนี่ยสำคัญยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงเชิงลึกว่าเราจะใช้ Customer Success กับใครยังไงนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าของเราคือใคร แล้วในลูกค้าแต่ละประเภทที่ต่างกันมีการจัดการต่างกันยังไงบ้างนะคะ ถามว่าลูกค้าที่ต่างกันเนี่ยคืออะไร ในคอร์สเนี่ยนะคะ เราจะไปทำความรู้จักกันว่าคอร์สที่เป็นของธุรกิจโมเดล ไม่ว่าจะเป็นตัว บี ทู บี บี ทู ซี หรือ บี ทู บี ทู ซี นะคะ แต่ละอย่างเนี่ยคืออะไร แล้วเรามีการจัดการลูกค้าแต่ละกลุ่มพวกนี้ต่างกันยังไง ฟังถึงตอนนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเริ่มงงแล้วว่า โอ้โห ฟังดูยากจังเลย จริงๆเราไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวในคอร์สนี้นะคะ เราจะไปลงรายละเอียดให้ทุกคนดูกันว่าโอ้ จริงๆ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย หลังจากที่เราเข้าใจ business model แล้ว เราเข้าใจข้อดีของ customer success แล้ว เราก็จะพาทุกคนค่ะ ไปประยุกต์ใช้ customer success กับหน่วยงาน แล้วก็ทีมงานต่างๆ ในองค์กรนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเรียนกันกับตัวที่เป็น customer success how to grow relationship in long term with customer ด้วยกันค่ะ